รำลึกถึง Extortion 17 เหตุการณ์ที่สหรัฐสูญเสียเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการพิเศษมากที่สุดในประวัติศาสตร์ ฝีเท้ายังรู้พลาด นักปราชญ์ยังรู้พลั้ง แม้ว่าจะเป็นถึงหน่วยปฏิบัติการพิเศษระดับ tier 1ของโลก เป็นทรัพยากรบุคคลที่ทรงคุณค่า อันเนื่องมาจากการฝึกฝนและพัฒนาอย่างหนัก ใช้งบประมาณมหาศาลในการปลุกปั้น บุคคลระดับนี้ซึ่งมีจำนวนอยู่เพียงน้อยนิดในกองทัพ แต่มันก็มีวันที่พวกเขาผิดพลาดได้เช่นกัน ซึ่งความผิดพลาดครั้งนี้นับว่าใหญ่หลวง และแลกมากับราคาที่สูงมากมายนัก ในวันนี้เราจะมาย้อนอดีตกับเหตุการณ์นี้กันอีกครั้งหนึ่งครับ ย้อนกลับไปในคืนวันที่ 5 มิถุนายน 2011 ชุดปฏิบัติการพิเศษ bravocompany จากหน่วยกองพันจู่โจมที่ 75 กำลังปฏิบัติภารกิจแทรกซึมเข้าพื้นที่ เพื่อตามล่าและจับกุมหรือสังหารหนึ่งในผู้นำตาลีบัน คอริทาเฮียร์ที่ได้รับข้อมูลล่าสุดว่าพวกเขาอยู่ในหมู่บ้านทางดี ในเมืองแห่งหนึ่งของประเทศอัฟกานิสถาน โดยครั้งนี้ถือเป็นการปฏิบัติภารกิจร่วมกันภายใต้การนำของ Joint Special Operation Center ซึ่งมีหน่วยปฏิบัติการพิเศษเข้าร่วมในปฏิบัติการนี้มากมาย ไม่ว่าจะเป็นกองพันจู่โจมที่ 75 หน่วยปฏิบัติการพิเศษของอัฟกานิสถาน รวมไปถึง seal Team 6 devgru และ STS ของกองทัพอากาศ เรียกได้ว่าเป็นงานรวม all star ของหน่วยปฏิบัติการพิเศษระดับ tier 1ในสหรัฐเลยก็ว่าได้ โดยในช่วงแรก ชุดของกองพันจู่โจมที่ 75 และเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการพิเศษของอัฟกัน ส่วนหนึ่งได้เข้าไปในหมู่บ้าน พวกเขาประเมินการรบแล้วส่งข้อมูลกลับไปที่ฐานว่าเป้าหมายสำคัญและกองกำลังหลักอยู่ในพื้นที่ พวกเขาพร้อมเปิดฉากยิง หากได้รับคำสั่ง การปฏิบัติเป็นไปอย่างราบรื่นตามแผน และในศูนย์บัญชาการก็ได้จัดตั้ง ชุดปฏิบัติการอีกชุดเพื่อเตรียมเข้าพื้นที่สำหรับการสนับสนุน และปิดล้อมตาลีบันในพื้นที่ไม่ให้หลบหนีไปได้ พวกเขาหวังว่าการปฏิบัติการครั้งนี้จะปิดฉากผู้นำตาลีบัน คารี ทาฮี และกองกำลังของเขาให้สิ้นซาก ซึ่งนำไปสู่การล่าสังหารโอซามา บินลาเดนในเวลาต่อมา ชุดที่ 2 ที่เตรียมเข้าพื้นที่ ประกอบไปด้วย หน่วยปฏิบัติการพิเศษทางเรือจาก seal Team 6 ชุด Gold Squadron ทั้งหมด 15 นาย ที่เรียกได้ว่าเป็นชุดปฏิบัติการระดับ Lead ของ seal Team 6 พร้อมกับเจ้าหน้าที่หน่วยซิลอีก พร้อมกับเจ้าหน้าที่หน่วยซิลอีก 2 นายจาก seal Team 1 West Coast และก็เจ้าหน้าที่พิเศษจากหน่วยสงครามพิเศษทางเรือ Naval Special Warfare นั่นคือเจ้าหน้าที่ดูแลวัตถุระเบิด EOD 2 นาย เจ้าหน้าที่ถอดรหัส 1 นาย เจ้าหน้าที่สื่อสาร 1 นาย และเจ้าหน้าที่ดูแลอีก 1 นาย รวมถึงสุนัข K9 1 ตัว ตามมาพร้อมกับเจ้าหน้าที่จากหน่วยปฏิบัติการพิเศษระดับ tier 1ของกองทัพอากาศ นั่นคือ 24 TH Special Tactics Squadron STS ทั้งหมด 3 นาย ซึ่งประกอบไปด้วยเจ้าหน้าที่พลร่มกู้ภัย 2 นาย และเจ้าหน้าที่ควบคุมการสนับสนุนทางอากาศอีก1นาย ปฏิบัติการร่วมกับเจ้าหน้าที่หน่วยปฏิบัติการพิเศษของอัฟกานิสถานอีก 7 นาย โดยที่มีล่ามทางทหารที่เป็นพลเรือนด้วยอีก1คน ในการทำหน้าที่ประสานงาน ถึงจุดนี้ดูเหมือนจะเป็นดรีมทีมที่สามารถทำได้ทุกอย่างที่ต้องการ และแนวโน้มที่ภารกิจนี้จะประสบความสำเร็จนั้นมีสูงมากเหลือเกิน เมื่อพูดถึงประสบการณ์การรบที่สั่งสมมานับ10 ปี ผ่านสมรภูมิมานับไม่ถ้วนของพวกเขา อันเนื่องมาจากชุด Night Stalker ติดภารกิจอื่นๆอยู่ แต่ถึงอย่างนั้นทีมนักบินที่ได้รับการคัดเลือกให้ปฏิบัติภารกิจนี้ก็ถือว่าเป็นระดับหัวกะทิของนักบินในกองทัพสหรัฐ ซึ่งนั่นคือเดฟ คาร์เตอร์และไบรอัน นิโคลส์จากหน่วยบิน Extortion Company ถึงแม้พวกเขาจะไม่ได้บรรจุอยู่ในทีม Night Stalker ที่โด่งดัง แต่คาร์เตอร์คือผู้ที่มีประสบการณ์บินที่มากกว่า 4,500 ชั่วโมง และมากกว่า 1,000 ชั่วโมงในช่วงทำการรบของสมรภูมิอิรักและอัฟกัน ถึงแม้ว่าเครื่องบินที่บินไปจะเป็นรุ่น CH-47D ชินุกรุ่นมาตรฐาน แต่ด้วยประสบการณ์และความสามารถนั้น เป็นที่ยอมรับกันแล้วว่า พวกเขาไม่ได้เป็นรองใครในกองทัพสหรัฐเลยแม้แต่น้อย จากการวางแผนภายใน ทางหน่วยได้ปรึกษากันแล้วว่าการกระจายกำลังแยกไปยังเครื่องบินลำเลียงหลายๆลำอาจจะสร้างปัญหาที่ตามมาได้ ด้วยข้อจำกัดเรื่องภูมิประเทศทำให้จุดลงจอดหลายๆที่มีระยะห่างมากเกินไปทำให้เกิดความเสี่ยงที่จะถูกปะทะจากกลุ่มตาลีบันมากกว่า เนื่องจากภารกิจที่ต้องการความรวดเร็วและแม่นยำ พวกเขาจึงเลือกที่จะยอมเสี่ยงด้วยการลำเลียงชุดปฏิบัติการทั้งหมดโดยใช้เครื่องบินชินุกเพียงลำเดียว โดยให้เครื่องบินอาปาเช่บินคุ้มกันโดยรอบ และมี AC-130 คอย support จากเบื้องบนอีกที ซึ่งจะทำการลงจอดในอีกฟากหนึ่งของหมู่บ้านในเวลากลางคืน และใช้วิธีการปิดล้อมเพื่อบีบวง จนสามารถปฏิบัติภารกิจได้อย่างลุล่วงและปลอดภัย แผนทั้งหมดนี้ช่างดูรัดกุมตามสไตล์ของ devgru ที่ขึ้นชื่อว่าเป็นระดับ tier หนึ่งของหน่วยปฏิบัติการพิเศษระดับโลก ทุกอย่างดูไม่น่ามีอะไรผิดพลาด เมื่อถึงเวลาภารกิจในตอนเย็นวันที่ 6 มิถุนายน เมื่อพวกเขาได้รับการติดต่อมาจากกองพันจู่โจมที่ 75 ว่าพวกเขาได้ทำการยิงไล่ต้อนกลุ่มตาลีบัน จนพวกมันเริ่มหลบหนีออกจากพื้นที่พร้อมกับผู้นำคารีทาฮีของตาลีบัน ถึงเวลานั้นชุดปฏิบัติการพิเศษกลุ่มที่ 2 ก็ได้วิ่งขึ้นเครื่องบินชินุกที่มีนามเรียกขานว่า Extortion 17 และทำการบินออกจากพื้นที่ โดยมีทีมช่วยเหลือเพิ่มเติม บินไปกับเครื่องบินอีกลำในนามเรียกขานว่า Extortion 16 ซึ่งจะคอยให้การช่วยเหลือในระยะไกลๆอีกทีหนึ่ง เมื่อถึงเวลา 2:00 นาฬิกาตามเวลาในท้องถิ่น สิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น เมื่อกลุ่มตาลีบันภายใต้การนำของคารี ทาฮีที่กำลังหลบหนีอยู่ในป่า ได้ยินเสียงของเครื่องบินกำลังแล่นเข้ามา พวกเขารู้แล้วว่าจะเกิดอะไรขึ้น พวกเขาใช้ความชำนาญในพื้นที่ทำการซ่อนพรางเข้ากับพื้นที่ป่าลึก ซึ่งด้วยความได้เปรียบนี้เองทำให้ AC 130 และเครื่องบินอาปาเช่ยากที่จะตรวจพบความผิดปกตินี้ได้ นี่คือกับดักของตาลีบัน พวกเขาได้แบ่งกำลังเอาไว้ในจุดที่คาดว่าน่าจะเป็นพื้นที่จอดของเครื่องบิน และอีกจุดอยู่ที่อีกฟากหนึ่งของภูเขาสูง เมื่อถึงเวลาอันสมควรแล้ว พวกเขาก็ได้เริ่มเปิดฉากยิง RPG และกระสุนปืนจาก AK-47 ถูกระดมยิงจากส่วนหนึ่งของป่า เครื่องบินอาปาเช่ได้ทำการบินหลบหลีกและได้ระดมยิงสวน กลับไปในจุดที่พวกตาลีบันแอบอยู่ในป่า แต่นั่นเป็นเพียงการดึงดูดความสนใจเท่านั้น ในวินาทีนั้นเองก็ได้มีจรวด RPG ลูกแรกจากอีกฝั่งหนึ่งของพื้นที่ตึก2ชั้นในอาคารใกล้เคียงที่มีระยะห่างเพียง 220 เมตร ก็ได้พุ่งเข้าหาเครื่องบิน Extortion 17 ทันที เพราะพวกตาลีบันรู้ว่าเครื่องบินลำนั้นคือเครื่องบินที่กำลังลำเลียงทหารเข้าสู่พื้นที่พวกเขา พวกเขาไม่รู้ว่าในเครื่องบินมีใครบ้าง แต่เขารู้ว่าหากพวกเขายิงเครื่องบินลำนั้นตก นั่นคือชัยชนะของพวกเขาในคืนนี้ ลูกแรกพลาดเป้าหมาย ถึงแม้จะเสียการทรงตัวไปบ้าง แต่พวกเขาก็รอดมาได้ แต่ในเพียงไม่กี่วินาทีนั้นเองจรวด RPG อีกลูกหนึ่งก็ได้พุ่งเข้ามาหาพวกเขาอีกครั้ง และนั่นคือช่วงเวลาที่เส้นด้ายแห่งโชคชะตาของพวกเขาได้ขาดสะบั้นลงไป จรวด RPG ลูกที่สองปะทะเข้ากับใบพัดด้านหลังของเครื่องบินเข้าอย่างจังทำให้เครื่องบินเกิดประกายไฟและเสียการทรงตัว ภายในเวลาไม่ถึง 5 วินาที เครื่องบินก็ตกกระแทกพื้นในช่วงเวลาตี 2:38 ของวันที่ 6 มิถุนายนปี 2011 Fallen Angel ย้ำอีกครั้ง Fallen Angel เสียงวิทยุจากนักบินอาปาเช่ที่อยู่ในเหตุการณ์ได้ทำการรายงานกลับไปที่กองบัญชาการว่าในตอนนี้นั้น เครื่องบิน Extortion 17 ที่ได้ลำเลียงเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการพิเศษระดับโลก ได้เกิดความผิดพลาด และถูกยิงตกไปยังพื้นที่ข้าศึกเรียบร้อยแล้ว หน่วยกองพันจู่โจมที่ 75 และชุดภาคพื้นทั้งหมดเมื่อได้รับทราบข่าวแล้ว ต่างตกอยู่ในภาวะช็อกและตื่นตระหนก พวกเขาเป็นห่วงเพื่อนเพื่อนของพวกเขา รวมถึงเมื่อได้ข่าวจาก AC 130 ว่าตรวจพบกองกำลังข้าศึกกำลังรุดหน้าไปยังพื้นที่ที่เครื่องบินตก พวกเขาตัดสินใจว่าจะต้องฝ่าดงเข้าไป เพื่อสร้างแนวป้องกันจุดตกก่อนให้ได้ พวกเขายังมีความหวังอยู่ว่าจะได้พบกับผู้รอดชีวิตจากเครื่องบินตก ถึงแม้ว่าความหวังของพวกเขาจะดูริบหรี่ก็ตาม พวกเขาตัดสินใจที่จะไปถึงจุดตกให้เร็วที่สุด ซึ่งมีระยะห่างจากพวกเขามากถึง 7 กิโลเมตร โดยพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นภูเขาและป่าทึบ พวกเขาตัดสินใจที่จะวิ่งและเดินทางลงไปที่ถนนหลัก ซึ่งมีความเสี่ยงต่อกับระเบิด IED ที่ถูกตาลีบันวางเอาไว้สูงมาก แต่พวกเขาก็ใช้ประสบการณ์เอาตัวรอดจนสามารถเข้าไปถึงพื้นที่ได้ ภายในระยะเวลาเพียง1 ชั่วโมงนิดๆเท่านั้น เมื่อพวกเขาถึงพื้นที่จุดตก เขายังเห็นเปลวไฟจากเครื่องบิน ข้าวของกระจัดกระจาย พวกเขายังไม่พบสัญญาณของผู้รอดชีวิต ทีมกองพันจู่โจมที่ 75 เริ่มตั้งแนวป้องกัน และหลังจากนั้นไม่นาน พวกเขาก็ได้ยินเสียงระเบิดครั้งที่สองจากตัวเครื่องบินทำให้มีเศษชิ้นส่วนของเครื่องบินปะทะเข้ากับทีมแพทย์สนามที่กำลังตามหาผู้บาดเจ็บและรวบรวมร่างของผู้เสียชีวิตในพื้นที่ ถึงกระนั้นทางตาลีบันก็ไม่ลดละความพยายาม พวกเขาพยายามปล่อยน้ำจากเขื่อนเพื่อให้เกิดน้ำป่าไหลหลากซัดเข้าไปที่ตัวเจ้าหน้าที่และพื้นที่เครื่องบินตก เพื่อหวังจะทำให้ทีมช่วยเหลือทั้งสองทำได้ลำบากมากขึ้น รวมถึงต้องการที่จะแยกกลุ่มเจ้าหน้าที่ก่อนทำการโจมตี แต่ด้วยประสบการณ์และความโชคดีที่พวกเขาได้รับรู้ถึงความผิดปกติก่อนหน้า จึงทำให้พวกเขาเอาตัวรอดได้ โดยไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ ถึงจุดนั้นตาลีบันจึงตัดสินใจล่าถอยออกไป หลังจากตั้งแนวป้องกันได้ ทางชุดกองพันจู่โจมที่ 75 ก็ได้ประสานงานไปยังทีมช่วยเหลือ ให้ตั้งจุดลงจอดเฮลิคอปเตอร์ที่ปลอดภัยซึ่งอยู่ห่างจากจุดตก 7 กิโลเมตร และทีมช่วยเหลือได้เข้ามาในพื้นที่ เพื่อทำการเก็บกวาดทำลายข้อมูลและอุปกรณ์ชั้นความลับ และตามหาร่างผู้เสียชีวิต รวมถึงพยายามค้นหาผู้บาดเจ็บ ซึ่งสามารถดูวิดีโอเหตุการณ์จริง ที่บันทึกจากจุดตกของเครื่องบิน แต่ความหวังก็สิ้นสุดลง เมื่อพวกเขาสามารถค้นพบร่างของผู้เสียชีวิตได้ครบทั้งหมด 38 ร่าง เป็นอันสิ้นสุดการค้นหา และถือเป็นการยืนยันว่านี่คือเหตุการณ์สูญเสียเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการพิเศษ มากที่สุดภายในวันเดียว และเป็นการสูญเสียมากที่สุดในประวัติศาสตร์ ของหน่วยปฏิบัติการพิเศษกองทัพสหรัฐแทนที่ Operation Red Wing หรือที่เรารู้จักกันในเหตุการณ์ Lone Survivors นั่นเอง โดยผู้เสียชีวิตประกอบไปด้วยเจ้าหน้าที่สหรัฐ รวมสุนัขทหารทั้งหมด 31 นาย และเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการพิเศษอัฟกานิสถานและล่าม อีก 7 นายร่างที่พักผ่อนอย่างสงบของพวกเขาได้รับการต้อนรับกลับมาตุภูมิอย่างวีรบุรุษ โดยประธานาธิบดีบารัก โอบามา หลังจากได้รับข่าวก็ได้เดินทางจากทำเนียบขาว มายังสนามบินเดลาแวร์เพื่อมาต้อนรับและเคารพผู้เสียชีวิตด้วยตนเอง โดยไม่มีการบันทึกทำข่าวใดๆ เนื่องจากเป็นกิจการภายใน แม้ว่าคารี ทาฮี และกลุ่มตาลีบันจะออกมาประกาศชัยชนะ และออกมาแสดงตนรับผิดชอบสำหรับปฏิบัติการนี้ แต่สำหรับชะตากรรมของเขาก็ไม่ได้อยู่ยืดยาวนัก หลังจากเหตุการณ์นี้1สัปดาห์ ทางสหรัฐก็ได้ถล่มปูพรมทั้งหมู่บ้าน จนเป็นเหตุให้คารี ทาฮี และกลุ่มตาลีบันเสียชีวิตลงทั้งหมด และหลังจากเหตุการณ์นี้ก็ได้ทำให้มีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบ รวมไปถึงรบเพิ่มเติมอีกมากมาย ซึ่งเหตุการณ์นี้ก็ได้ถูกนำไปถอดแบบเรียน จนกลายเป็นหนึ่งในหัวข้อการฝึกที่สำคัญสำหรับหน่วยปฏิบัติการพิเศษ Special Tactics Squadron STS เพื่อฝึกการรับมือสำหรับเหตุการณ์ลักษณะนี้ที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตอีกด้วย ซึ่งสิ่งที่น่าเสียดายมากๆสำหรับเหตุการณ์นี้ นั่นคือสมาชิกทั้งหมดของ devgru ที่อยู่ใน Gold Squadron และได้เสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้ เดิมทีพวกเขากำลังจะถูกบรรจุให้เป็นชุดปฏิบัติการพิเศษที่จะเข้าไปสังหารโอซามา บินลาเดนในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า และนั่นคือเหตุผลที่ทำให้มีการเปลี่ยนแปลงและเลือกใช้ Red Squadron ในการปฏิบัติภารกิจดังกล่าวแทน โดยมีสมาชิกที่เหลืออยู่ของชุด Gold Squadron เข้าร่วมเป็นชุดปฏิบัติการพิเศษเพิ่มเติม และนี่คือเรื่องราวของเหตุการณ์ Extortion 17 เหตุการณ์ที่สหรัฐสูญเสียเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการพิเศษมากที่สุดในประวัติศาสตร์ ถ้าท่านชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่องจ่าอาร์ทด้วยนะครับ